อืมคุณเป้
ครับ
คุณเป้อยากจะเป็นด็อกเตอร์บ้างไหมคะ
เออ มันก็ต้องเรียนนะ มันยากนะ
โอ้ยมันก็ต้องเรียนโทก่อนจบตรีเสร็จต้องจบโทก่อน
เออถูก
แล้วก็ถึงจะเรียนปริญญาเอก
โอ้โฮ
ต้องทำวิทยานิพนธ์
เออ
จบเสร็จออกมาถึงจะได้ด็อกเตอร์
อ่า เดี๋ยวพาขึ้นทางด่วนเลย
ไปไหนคะ
ไปทางลัดเลยอะ
เฮ้ยขึ้นได้ด้วยเหรอ ขึ้นยังไง
ใช่อ่า ท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นกระแสที่ชาวโซเชียลเนี่ยขุดคุ้ยกันอย่างต่อเนื่องเนาะ
ค่ะ
ก็ที่มาก็อย่างที่เราทราบกันเนาะ มาจากการขุดคุ้ยของสื่อโซเชียลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไปถึงคุณสมบัติของสวท่านหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมฮะ นี่แหละฮะ California University แล้วก็ที่เป็นประเด็นในโซเชียลเป็นไวรัลเลยเนี่ย เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย โอ้โห คือตอนแรกเราพอทราบว่าอ่ะมันเป็นมหาวิทยาลัยแล้วภาพส่วนหนึ่งของ California University ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยทำไมมหาวิทยาลัยมันเล็กจังเลย
อ่ะ
ใช่ไหมฮะแต่
จริง ๆ เขาเป็นมหาวิทยาลัยไหม
เออ
เคยได้ยินแต่ University of California
เออ เออ
อันนี้เหมือนกันไหม
คนละที่กันคนละที่กันนะฮะ
เอาเหรอ <chuckles>
แต่ชื่อมันคล้องกันไง
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าเมื่อวานท่านผู้ชมที่แชร์กันกระหน่ำเลยนะ คือมันมีลิงก์มาด้วยสิ คือถ้าคุณโอเนี่ยเมื่อวานตัดสินใจกำเงินสัก แปดพัน กว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
แล้วจ่ายเงินเลยน่ะ เดี๋ยวรอรับใบด็อกเตอร์ พี เอช ดี พี เอช ดี ก็คือวุฒิระดับปริญญาเอกด็อกเตอร์
เดี๋ยวคุณ แปดพัน
ยดา
บาทไม่ต้องเรียน
แปดพันกว่าบาท ใช่ เมื่อวานเนี่ยในโซเชียลเขาแชร์กันนะฮะ
ค่ะ
ก็คือมีขั้นตอนกรอกแบบฟอร์ม ตามลิงก์เลย เขามีลิงก์ คุณกดลิงก์เข้าไปกรอกแบบฟอร์ม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ จ่ายค่าประเมินวุฒิเทียบเท่านะฮะ สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์หรือว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ
อืม
เจ็ดพัน กว่าบาท
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าเราต้องจบปริญญาเอกก่อน เราถึงจะประเมินวุฒิเทียบเท่าได้ถูกไหม
กรอกไปเลย กรอกไปเลย
ไม่ต้องเหรอ ไม่ต้องเอาปริญญาเอกของเราไปเทียบกับเขาให้ดูเหรอ
คุณกรอกไปเลย เนี่ย เนี่ยเขามีลิงก์ให้กรอก เออ แล้วก็มีค่าจัดส่งอีก
ค่ะ
สี่สิบ ยู เอส รวมๆแล้ว แปดพัน กว่าบาท เออ นี่เดี๋ยวคุณอยู่บ้านเฉยๆ
นะ
คุณรอรับเลย
อ่ะเดี๋ยวดิฉันรอคุณลองก่อน
โอ้
แล้วเดี๋ยวดิฉันทำตาม เราจะเป็นด็อกเตอร์เป้กับด็อกเตอร์โอ
ผมผม ผมไม่รู้จะเอาไป ไปอวดใครเหมือนกัน
เหมือนกันไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
เอาเป็นนายพานุพงษ์อะ
อ่ะเป็นนางสาวยดาไปแล้วกันอ่ะนะ
ก็ เออ เออ ก็โอเคแล้วล่ะ
อืม สวยๆ
เออ
หล่อๆ